เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา Recap นะครับ ในส่วนการเล่น comp ที่ทำ สี่ บาท สาม ดาวได้ง่ายที่สุดในเกมนั่นเองครับ บอกเลยว่ามันจะมี unit หนึ่งตัวครับ ก็คือป้าเอมเบซ่านะครับ จะเป็นตัวที่แบบถ้าไม่มีคนแย่งเล่นน็อกซัสหรือเล่นบอร์ดนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่มาเล่นกันนั่นเองทำให้เราเนียนๆทำสามดาวได้ด้วยนั่นเองครับ แนวทางการเล่นนะครับในคลิปนี้จะเป็นยังไงเรามารับชมกันไปพร้อมกันได้เลยครับ Richmanshop no หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ TeamfightTactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TeamfightTactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น มาดูกันที่ augment แรกเลยครับ เป็น augment ระดับโกนั่นเอง เดี๋ยวดูซิว่าจะหยิบอะไรนะ โอเค หยิบเป็นไอเทมดากินนะครับทุกคน โอ้โห มีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนอะผมน่าจะหยิบเป็น The Darkin Bow นะ เพราะว่ามีในส่วนของ component ไว้ทำเป็นกุนซูด้วยนั่นเองครับ มีอาเฟแล้วอาเฟแพ้ด้วยนะ ถ้าสองดาวบอกเลยว่าตึงๆแล้วเนี่ย ไอเทมมันมีโอกาสทำเป็นกุนซูอยู่แล้วนะ น่าจะหยิบเป็น The Darkin Bow ครับ เป็น choice ที่ดีที่สุด แถมสแลมเป็นในส่วนของ อีเวนต์ชาวได้ด้วยนั่นเองฮะ อ่ะกดสี่ไปเลยครับ ลงอาเฟสองตัวไปเทมตรงนี้ครับหาแค่ลอตแหละ อ่ะดูซิว่าผมจะหยิบลอตหรือเปล่า อ่ะผมหยิบดาบอ่ะเนี่ยทำไมผมไม่หยิบลอตผมงงตัวเอง อ๋อ ผมฟอร์สจะไปเล่นไอ้นี่ทุกคนเบลเวตเออ อ่ะ ผมก็เลยเลือกนะทำในส่วนของ Giant Slayer นะ แล้วก็ คิว เอส นะ เป็นไอเทม Best in Slot จริงๆเนี่ย คือถ้ามี The Darkin Bow นะครับ แนะนำเลยต้องทำเป็นกุนซูนั่นเองฮะ โอเค ตรงนี้ก็ชนะไปครับ อันนี้คือฟอร์เล่นให้เพื่อนๆดูเลยนะที่สองขีดหกครับ ทุกคนตรงนี้เก็บโชแกตไว้ด้วยนะ แล้วก็เราได้ในส่วนของอเฟริออสองดาวแล้วบอกเลยว่าตึงๆ มีดาเวนด้วยครับ ผมเลือกขายไปแล้วกัน ตอนแรกเนี่ยจะเอาดาเวนมาไว้ฟาร์ม econ ขึ้นเก้าเนาะ แต่แบบโอเค เงินมันแบบอีกสองบาทสามบาทเนี่ย ก็เลยทำเป็นยี่สิบไปเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ได้สี่ win streak แล้ว ถ้าชนะตรงนี้ได้เนี่ยจะดีมากๆนั่นเองฮะโอเคครับ แล้วคนที่เรามาเจอครับ น่ากลัวมากครับ เซนโจนี่ใส่กากอย เอ่อสปิริตบอยเซ่แล้วก็ซันไฟนะ แถมคอกมอมีในส่วนของสเกลลิ่งเป็นกุนสู่ด้วยครับ โอ้แพ้ได้ได้ทุกคนงานหยาบอยู่นะ ดูสิ เราอยู่เลเวลห้าด้วยนะ แต่ติดในส่วนของไอเทมแบบตึงๆเลย กุนซูดิฟหรือเปล่า เอาดี ต้องชนะนะ ชนะหรือเปล่า เอาแค่นั้นก่อน ลุมครับ ลุมกระทืบ โอเค ชนะไปครับ ถ้าแพ้คือผมเซ็งเลยนะ <laughs> เออ แพ้คนเวลสี่เลยนะ ถ้าแพ้คือไม่ได้สแลมกุนซูนะทุกคน อ่ะที่สามขีดสองเลยนะครับทุกคน augment เป็นระดับเงินนั่นเองฮะ ดูซิว่าจะหยิบเป็นอะไร Fire Sale น่าสนใจจริงๆซ้ายเมื่อกี้ก็ได้นะทุกคน ผมหยิบเป็น Fire Sale แล้วกัน จะได้ขึ้นเวลได้ง่ายๆครับ กดหกไปเลย แล้วก็ซื้อไอ้นี่ไปทำเป็นสี่จักรน้อยครับ frontline ตึงๆเลยนะ กำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะเล่นยาสุโอะเอา Slayer ดีนะครับหรือจะเอาดาเวนฟาร์มเงินอ่ะเอาเป็นดาเวนแล้วกันนะเผื่อมัน drop งง drop เงินเนาะแล้วก็ผมเลือกทำนะครับในส่วนของ Giant Slayer สองอันไปเลยนะจะได้คัดไอเทมให้มันจบๆหมดเรื่องหมดราวนะ เราเลเวลหกแบบนี้แต่เมื่อกี้แพ้ไปหนึ่งคนเฉยเลย มันแพ้ได้ไงวะทุกคนผมแพ้คนไหนวะ <laughs> แพ้คนนี้นะเขาเล่นเป็นบอร์ดอะไรอ่ะ ดูแป๊บหนึ่งครับ อ๋อยอร์เดนนี่เองโหหกยอร์เดน โอเคแล้วมาเจออะไรวะเนี่ยโอ้โหไซออนเดอะดาร์กินเอจินะเนี่ยโอ้โหเอาเฟไอเทมโคตรตึงเลยงานหยาบแล้วครับ BeeChilling ตรงนี้โดนคอมลายยืดสองคอม จัดการรู้สติเราไปสองเลยครับโอ้ หาที่สามขีดหกเลยครับทุกคนตรงนี้น่ากดเวลมากผมได้อิมเบซ่ามาแล้วหนึ่งตัวนะครับทุกคน เล่นเป็น Slayer นะ comp นี้เนี่ยทุกคนเราต้อง slam ในส่วนของไอเทมดูดเลือดด้วยใส่ให้เบลเวตแล้วก็เปิดสี่ Slayer นะครับเพื่อที่จะได้ดูดเลือด นะครับปลดล็อกอาร์ท็อกได้นั่นเองฮะตรงนี้ชนะแพ้ชนะแพ้ไปนะมีหนึ่ง lose streak อยู่นั่นเองครับมีแพ้หนึ่งครั้งนะครับถ้าแพ้ตรงนี้ได้เนี่ยจะดีมากๆแต่บอร์ดมันค่อนข้างตึงแล้วแหละนะมันได้เอมเบซ่าแล้วก็อัลเฟก็ไม่แย่ครับแล้วมาเจอในส่วนของนอติลุสกากอยครับคนนี้กุนซูคอกมออีกแล้วครับคนเดิมเลยนะ อ่ะดูซิว่าป้าจะเอาให้หรือเปล่าหรือติด frontline ครับ แต่ซูโอตรงนี้ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดอ่ะมี Slayer ให้นะ โอ้โห ป้าหายไปแล้วป้ามันไม่ค่อยเก่งอ่ะทุกคนคนก็เลยไม่ค่อยเล่นกันแต่ข้อดีของการที่คนไม่ค่อยเล่นกันเนี่ยก็คือเราจะเนียนทำสี่บาทสามดาวได้ง่ายฮะตรงนี้ก็ไม่ไหวครับขอตัดอีกสักตัวสองตัวอึ๊บเฮ้ยสวยอยู่นะ แต่ไม่น่าไหวแล้วโอเคแพ้ไปครับสอง lose streak เข้ารอบหมอนนั่นเองฮะ มาที่สี่ขีดสองเลยนะครับอเมนอันสุดท้ายอุ้ยอันแรกโคตรดีเลยนะได้สี่บาทสองดาวเลยนั่นเองครับเลือดผมลดเปิดซิงค์เลยนะไม่มีลูเซียนด้วยว่ะใช้ลูเซียนได้นะ โอเคครับทำในส่วนของไอเทมดูดเลือดไปแล้วแกงแพงอัพได้อ่ะเอมเบซ่าสองครับเนี่ยมันจะเนียนๆด้วย อักเมนนี้เนี่ยกับเอมเบซ่าของอร่อยคู่กันเลยทุกคนโอเคโรครับอยากได้เบเวตสักตัวแล้วได้เบเวตมาเปลี่ยนเลยนะมีในส่วนของไอเทมกุนซูแล้วนะ จริงๆเนี่ยตรงนี้คือต้องเล่นสี่ Slayer นะครับทุกคนเล่นทันหรือเปล่าอ่ะไม่น่าทันนะแล้วก็ต้องย้ายในส่วนของไอเทม บี ที ให้ เบลเวตไปก่อนนะเหมือนโลอัปเกรดบอร์ดกันก่อนเนาะไอเทมตรงนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับไอเทมของเออ เจอยอร์เดนว่ะไอเทมของ Mutation เนอะ มันไม่ได้ดีสำหรับเบลเวตนะ อ่ะตรงนี้จริงๆต้องใส่ บี ที ให้เบลเวตก่อนนะ อ่ะใส่กุนซูแล้วก็ผมน่าจะเล่นเป็นไอ้นี่แน่เลย อ่ะเดอะดักกิ้งโบกุนซูเบลเวตแต่ไม่ได้เก่งเนาะเนี่ยใส่ดูดเลือดโอเค แต่ต้องสี่ Slayer ก่อนเนี่ยมันสาม Slayer มันไม่พอเลย โอเคครับ ตรงนี้ชนะไปครับ roll เปิดสี่ Slayer ก่อนนะ กำลังลังเลอยู่ว่าจะ cap ไงต้องเอาเซนาออกเนาะ โอเคสี่ Slayer พอแล้วหรือยังอ่ะพอแล้วเห็นปะเปิดสี่ Slayer ปุ๊บมันได้เลย เดี๋ยวเราได้อาร์ท็อกเทอร์นาแล้วเนาะใส่ไอ้นี่เลยนะ เออใจแอนให้ป้าไปนะสองชิ้นเลยครับ แล้วคนที่เรามาเจอครับคนนี้อยู่ที่เลเวลแปด ไม่รู้เล่นเป็นอะไรนะ สี่บาทเยอะเหลือเกินมีทั้งเซราฟีน มีทั้งลัก มีทั้งไอ้นี่ด้วยนะยูนาร่าครับ โอเคบอร์ดเราตึงๆเลยแหละตรงนี้ อ่าโดนเต็มบอร์ดครับเขายัง cap ไม่ได้ครับตรงนี้ชนะไปครับ พร้อมเราเนี่ยทุกคน slow roll level แปดนะไม่ต้องขึ้นเก้าก็ได้นะขึ้นเก้าใช้ตังค์เยอะเนาะเราเนียนๆ roll ไปเราสี่บาทสามดาวได้หลายตัวนะครับเซอร์เวนเบลเวตแล้วก็เอมเบซ่าครับกดล็อกอาร์ท็อกครับเรียบร้อยได้ดากินสองฮะดากินสองตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เรานะครับได้ heal จากการทำความเสียหายกับผู้เล่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเลือดเรา ห้าสิบเก้า นะครับก็จะฮิวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าดีมากๆโอ้โหเบลเวตไม่ได้ทุกคนถ้าได้นี่คือบอกเลยโคตรดีอ่ะผมหยิบเป็นเบลแล้วกันนะโอเคได้อาร์ทอกมาแล้วเบลเวตแพงอย่างนี้หน้า roll ให้ฮิตเลยนะอ่ะเปลี่ยนก่อนครับเป็นสองดากินตรงนี้ดูดเลือดบึ้มๆอยาก roll อ่ะเบลเวตมันแพ้อ่ะย้ายของกันก่อนครับเปลี่ยนบิวใหม่เปลี่ยนไอเทมใหม่กัน อ่ะทำซันฟ้าไปครับไอเทม utility ครบแล้วสำหรับบอร์ดของเราทั้งจอเกาะแล้วก็ตัดฮิวเนาะกระจายไอเทมเนี่ยผมมีเดอะดากินโบว์ผมเลยลังเลว่าแบบแม่งเอ้ยเบลเวตใส่กุนซูกับดากินโบ damage มันขาดจริงผมว่าใส่ใจแอนดีกว่านะ เล่นแบบนี้ไปก่อนครับแล้วคนที่เรามาเจอนะครับทุกคนเป็นไซออนยังไม่สามนะครับเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เลือด บวกเจ็ดร้อยเก้าสิบสองครับ อ่ะคิดว่าน่าจะไหวอยู่คนนี้เขาไม่รีบ roll ด้วยนะสี่ห้าก็สามดาวแค่อัลเฟริออสครับเราเข้าถึงตัวอีกฝ่ายแล้วครับตรงนี้ก็ ชนะไปครับ มาที่สี่ขีดหกครับทุกคนตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยงอีคอนค่อย roll ทีเดียวเนาะ slow roll level แปดเนียนๆปะสาม win streak อยู่นะครับตรงนี้ต้องชนะนะจะได้รวยนะครับเนี่ย
I will purge the
โอเคครับแล้วคนนี้ครับเป็นไคซ่ายังไม่สองนะผมคิดว่าน่าจะมีทรงอุ้ยแต่กากอยอังเมนแรกนี่คือเลือดอย่างบึ้มๆเลยนะ ต้องชนะนะครับไคซ่าเป็นในส่วนของฝั่ง เอ พี เป็น scaling เหมือนกันเบลเวตแล้วก็ scaling ครับป้าเราก็ฮิตแล้วไปดิไหลไปน้องจะตายเฮ้ย ครับโอเค อ่าเลือดหกสิบห้าครับมัน regen เลือดเนาะสี่ win streak ครับผม มาที่ห้าขีดหนึ่งครับตรงนี้ก็ เพราะของเราเนี่ยนะ มัน solo roll ก็ได้นะ ตรงนี้ผมอยากไป cap ให้มันดีกว่านี้นะ ก็คือเปลี่ยนตรงนี้เป็นชัยวาน่าแล้วก็ลง Legendary หนึ่งตัว ตอนแรกเนี่ยว่าจะได้ solo roll level แปดนะครับ แต่พอมาดูอีกทีหนึ่งเฮ้ย ขึ้น cap ก่อนดีกว่า เพราะว่าเรารวยเนาะ และแถมเรามีสี่ win streak ด้วยนั่นเองครับ เราเล่นแบบนี้ไปก่อนได้เลย เดี๋ยวค่อยไป roll ทีเดียวเลเวลเก้าจะได้เจอแบบตัว ห้า บาทมาช่วยแบกด้วยเพื่อในกรณี worst case ที่ สี่ บาทไม่ สาม ดาวนะ แต่ส่วนใหญ่อะผมเจอบอร์ดเนี้ยผมโดน สี่ บาท สาม ดาวที่เลเวลแปดประจำเลยนะ โอเคครับปลาไหลสวยมากนี่ทุบ ทุบ carry ทุบ อ่าเลอบองเหรอ นี่ไงใครเขาเล่นกัน อ่าเรียบร้อยเต็มบอร์ดแบบนี้ได้ดูดเลือดด้วยนะคะซีนไปเลยครับ
There is no greater honor than to
เอาวะ บนบอร์ดไม่ cap เนี่ย แล้วเราเล่นดากินสองนะ จะเป็นตัวที่ทำให้เราเลือดแบบขึ้นเรื่อยๆครับ เป็น หกสิบแปด แล้ว อ่า มาที่ห้าขีดสองครับ ผมเลือกกดเก้าไปเลยนะ
Kneel before me.
อ่า roll ได้ป้ายอีกหนึ่งคนครับ อ่า เซนนาไบอา ไบอาใช้บอกวะ เหมือนจะไม่ได้ใช้ปะเดี๋ยว roll ก่อน
The arcane is at my fingertips.
โอเค
Show me all that you have learned.
อ่าใช้ไว้หน้าเรา ใช้นะครับ อ่าเปลี่ยนปุ๊บสี่จักครับ ตึงๆ ลงเมลไปก่อนก็ได้ ค่อยว่ากัน แต่จริงๆคืออยากลงให้เบลเวตสองนะ โอเค อ่าเปลี่ยนเป็นเซอร์เวนสองตัวแล้วกันจะได้ทำ econ ยี่สิบได้ครับ แล้วคนที่เรามาเจอไซออนก็ยังไม่สามครับเนี่ย เอาว่ะ โอ้โหห้าขีดสองไซออนไม่สามหนักอยู่นะ โอ้แต่บาทของแบบอย่างแรงนะครับ ตรงนี้เราติด frontline แน่นอน หืมป้าป้าหน่อย เอ้ย ป้าโดน โอ้โห ป้าโดน one shot โดนบาดปุงปุงปุงหายไปเลยครับ แพ้ได้เนี่ยไปเล่นไปครับ อุ้ยแรงเกิน โอ้ไม่ไหวดิอย่างงี้ แพ้ไปครับ
You think.
มาที่ห้าขีดหกเลยนะครับ ทุกคนตรงนี้บอร์ดผมเล่นเป็นเบลเวตกับป้าครับ ป้าผมใกล้แล้ว แต่ผม roll ไปเยอะมากนะ top four แล้วนะครับ ผมก็เลย roll เพราะว่าบอร์ดผมเนี่ย stage หกเนี่ย ผมจะสู้ใครไม่ค่อยได้แหละ บอร์ดมัน cap win out โดย สี่ บาท สาม ดาว อย่างที่ผมบอกครับ ผมเก็บทั้งเบลเวตเก็บทั้งเซอร์เวนเก็บทั้งป้านะ อ่ะ เดี๋ยวเรา scout ดูนิดนึงครับ คนนี้เป็นจักไคสะสเกลลิงเนี่ยคนนี้เป็น โอ้โหไซออนว่ะสามแล้วด้วยครับ แล้วก็ยอร์เดนเนี่ยน้ำลายยืดนะ โอเค แล้วมาเจอก่อนครับ คนเลือดเยอะที่สุดฮะไคสะสเกลครับไหวไหมตาต้องเอาให้นะสองใจแอนครับ ไหล คือป้าเนี่ยมันไหลแบบ ไหลแบบบางทีไหลไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยถูกปะถ้าไหลไปแบบ carry เขา backline เนี่ยไหวไปแล้ว อ่ะ ตรงนี้ยังไง โอ้ไคสาแรงจัด เฮ้ยติดแทงก้อน โอ้โห ดูมันเป่าแล้วเราโดนซีซีเลย ไม่ไหวครับตรงนี้แพ้ไปครับ แพ้ไหมน่าจะแพ้แหละอาร์ท็อกน่าจะ โอ้โห ไม่มี damage ว่ะ แพ้ครับผม มาที่หกขีดหกเลยครับ อาการไม่ค่อยดีครับ Bee Chilling เลือดเหลือสามนั่นเองครับ บอร์ดมันแบบมันสู้ใครไม่ได้อย่างที่ผมบอกครับ ตรงนี้เราทำได้อย่างเดียวคือการ roll โอเค แล้วผม roll แบบขายตัวที่ผมจะทำห้าบาททิ้งหมดเลยนะ วิ่งงานหยาบอยู่เนี่ย คือตรงนี้คือต้องชนะนะ เพื่อที่จะได้ของในวง เพื่อที่จะได้เข้ารอบในวงเนอะทุกคน เอาว่ะ ไหวไหมไม่รู้ครับ ผมย้ายในส่วนของไอเทมไปบ้างแล้ว เอา damage ไอ อี เนอะแล้วก็ไอ The Darking Bow เนี่ยไปไกลๆเลย <laughs> โอเค แล้วมาเจอตัวปลอมครับดีอยู่ เอาว่ะ ไหวไหมครับ stage หกคือผมโดนเลือดเหลือแค่นี้ ตายแน่นอนนะ เหลือแค่สามครับ อ่ะพี่ป้าไหลสวยจัดซิกสองแล้วนะเอ้ยซิก ทุบอุ้ยป้าเอาให้จัดทุบ เอ้ยป้าทุบใครสามไม่ตาย โอเค เบลเวตเอาให้ว่ะ อ่ะเรียบร้อยดิ เข้าเราบอลดิโอเคหกขีดเจ็ดครับ ตรงนี้มีคนซื้อดักหรือเปล่า อ่ะ roll ไปก่อนครับ โอ้โห ไม่ฮิตครับ เนี่ยผมแบบโถมเลยนะ ไอชัยวาน่าผมไม่เก็บ ฟิดเดิลผมไม่เก็บ อาร์ท็อกผมไม่เก็บนะ อ่ะไม่มีคนซื้อดักด้วยครับ มีทรงอยู่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามอน drop อะไรให้เรา ตรงนี้คืออยากได้แชมป์ดูบอะถ้าได้คือบอกเลย จี จี แต่ว่าป้าเนี่ยนะ ถ้าสามก็มีโอกาสแพ้อยู่นะ ดูซิว่าผมต้องฮิตแล้วนะ ถ้าไม่ฮิตคืองานหยาบอยู่นะ โอเคครับ โอเคแล้วมาจริงครับ ป้าฮิตให้ไปดี ป้าสามดาว โอเคเลย item ตรงนี้เลือกเป็นอะไรดี ผมว่าผมจะ item tank เป็นกากอยดีหรือเปล่าวะ แต่จริงบิวนี้มันดีอยู่แล้วนะเซอร์เวนนะผมว่าไม่แย่เลย ถ้าย้ายเนี่ยอาจจะย้ายเป็นพวกแบบซันไฟเอาอีเวนต์ชาวไว้อะไรเงี้ย อันนี้ผมว่ามันได้ไหมมันก็ได้อยู่แหละ ส่วนโพซิเตอร์วาลเนี่ยใส่ให้โชแกตเนาะเผื่อได้ ซี ซี ได้เร็วขึ้นนั่นเองฮะ โอเคครับ บ้าสามแล้วครับ เดี๋ยวดูกัน โถแม่เราโถแม่มาแล้วครับสี่บาทสามดาว ไหลไปครับตรงนี้ ทำ damage ครับ นี่ไงป้าเอ้ยป้าเกือบแพ้ โอเคครับสี่ครับตรงนี้ชนะไปครับ แต่สองคนสุดท้ายครับ ดูสิเขากดออกหรือเปล่าครับ เขาเห็นผมหรือยังก่อน โอ้ไซออนว่ะทุกคน เลือดสี่พันอะ เอาว่ะ ตามมาแบบจุกๆครับ อันนี้ผม position ใหม่นะ จะได้ไม่ติดไซออนครับทุกคน และมาเจอกันเลยครับ fight สุดท้ายของแต่ละคนแล้วแน่นอน เขาวางหลบอยู่นะ แต่ว่าเอาไซออนมาครับ แต่ว่า ป้าเราทุบ <laughs> เอาไฟหาย เอา carry หายหมดแล้วดิเรียบร้อยดิเขาวางตามมาแล้วป้าเราฉลาดจัดครับ ป้าเรียนสูงเรียบร้อยเลยครับ โดนเต็มบอร์ดครับซีนครับและนี่ก็คือ B Cap นะครับ comp ที่ทำ สี่บาท สามดาวได้ง่ายที่สุดก็คือเนียนๆทำป้าเอมเบซ่าที่คนไม่ค่อยใช้กันแล้วมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนั่นเองครับก่อนจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้เจอกันบ่อยๆสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับผม อ่ะเดี๋ยวก่อนทุกคนมี trick โคตรง่ายจาก LDPlayer มาฝาก ที่ช่วยให้ภาพเกมบนคอมของคุณคมขึ้นแบบเห็นผลทันที และยังปรับเป็นโมเดล iPad ได้ด้วยนะครับ เวลาเปิดช็อปหาตัวละครด้านล่างเนี่ย จะได้สบายตาขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง โดยขั้นตอนก็ง่ายๆครับ เพียง หนึ่ง เข้าไปที่การตั้งค่า LDPlayer คลิกที่การแสดงผล ความละเอียดขั้นสูง ปรับแต่งแล้วตั้งตามจอของตัวเองได้เลยครับ แบบนี้ภาพก็จะชัดไม่ยืดไม่แตกแล้วก็ดูโปรขึ้นแบบทันทีครับ ถ้าอยากได้แบบ iPad ก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมกดโมเดล แล้วก็ปรับแต่งครับ แล้วตรงผู้ผลิตเนี่ยให้พิมพ์ว่า iPad จากนั้นกดบันทึก เท่านี้เนี่ยเกมก็จะ render แบบ Fill iPad ได้ช็อปด้านล่างแล้วนั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจดาวน์โหลด LDPlayer ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย